Combat Action Gear นะครับ ตัวนี้จากอเมริกานะครับว่านะครับเปิดออกมาปุ๊บ เปิด นี่ แบ่งมา ใส่กระติกน้ำได้นะครับใส่กระติกน้ำได้ Action Gear เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ครับ บายนะครับ ดูกระเป๋าตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นกระเป๋า3 วัน3 ซิปนะครับ19 ลิตรนะครับตัวนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตา Combat Action Gear นะครับตาหน่วยรบพิเศษอเมริกานะครับตัวนี้ Made in USA นะครับตัวนี้Made in USA ดูตรงไหนนะครับ นี่ Combat Gear นะครับ Made in USA นะครับเป็นกระเป๋า3ซิปนะครับ3ซิปตรงนี้มีตัวติด นะครับตัวติดปุ๊บ ตัวกุญแจสำหรับติด3ซิปซิปยังไงก็มาดูกันนะครับเปิดมาปุ๊บ ดูลักษณะภายนอกก่อน ภายนอก เป็นกระเป๋าที่แบบว่านุ่มนะครับรองรับมาอย่างดีนะครับ Made in USA นะครับตัวนี้ก็จะมี ตัวขา ตัวสำหรับรัดเอวนะครับ สายหนานะครับความหนาของสายเป็นประมาณนี้นะครับความหนาของสายประมาณนี้ นี่นะครับ แผ่นรองหลังโคตรดีเลยนะครับ เนื้อผ้า ดีมากนะครับเนื้อผ้าดีมาก ด้านข้างตรงนี้ใส่น้ำใส่ขวดน้ำใส่ขวดอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ตรงนี้ใส่ถุงกระเป๋าทั่วไปได้นะครับกระเป๋าที่มีนี้นะครับนี่ นี้ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับเรามาดูภายในดูยังไงว่าเป็นกระเป๋า3ซิป เปิดมาปุ๊บเปิดมานี่3ซิป เปิดมาอย่างนี้นะครับภายในก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้นะครับนี่มีกระเป๋า ทำใส่นะครับ1กระเป๋า2นะครับอย่างนี้นะครับ นี้สำหรับใส่ จอใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วปิดเก็บพับงอปุ๊บพับมาอย่างนี้มาอย่างนี้ปุ๊บ หมุน ใส่นะครับ ใส่ปุ๊บ นี่มางี้ แล้วจุดนี้มีกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับตรงนี้มีกระเป๋าอีกใบหนึ่ง เปิดมาสำหรับใส่ของนะครับนี่กระเป๋าอีกใบ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้ครับว่าเป็นยังไงนะครับกระเป๋า3ซิปนะครับ3ซิปพกพาง่ายเดินสะดวกสบายนะครับโอเค ก็มาดูกระเป๋า Combat Action Gear นะครับจากอเมริกานะครับตัวนี้ ยังไงวิธีการใส่นะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับผมมองว่านี่นะครับกระเป๋าด้านข้างใส่กระติกน้ำได้นะครับใส่กระติกน้ำได้ Action Gear อย่างนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็การใช้งานเนี่ย มันได้14ลิตรถึง19ลิตรนะครับแต่ได้14 19ลิตร ก็ลักษณะของกระเป๋า วิ่ง นะครับวิ่ง ก็โอเคอยู่นะครับวิ่งเนี่ย เนี่ย ครับเราวิ่งกระชับนะครับใส่สบายเพราะตรงเนี้ยหนานะครับ ตัวคาดตรงนี้หนามากนะครับวิ่งแล้วใส่สบายมากเลยนะครับ เนี่ย ระดับนี้นะครับ Action Gear นี่นะครับ ด้านข้างเนี่ยสามารถใส่กระเป๋าได้อีกนะครับ ใส่กระเป๋าใส่ขวดน้ำได้อีกนะครับแล้วก็สาย อุปกรณ์ด้านข้างเนี่ยใส่กระเป๋าเพิ่ม นะครับอย่างนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์ที่ใส่ข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ถอดออกมาปุ๊บผมจะนี่ Combat Action Gear นะครับมาอย่างนี้ นี่นะครับกระเป๋า3ซิป Combat Action Gear นะครับ มาก็เป็นยังไงนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวมาดูว่าอุปกรณ์ภายในมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งสามารถใส่ได้ 19 18 14 18 ลิตร 19 ลิตรนะครับ ตัวนี้ Combat Action Gear นะครับ ตรงนี้ นี่ Combat Action Gear นะครับ โอเค เรามาดูอุปกรณ์ภายในกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างในกระเป๋านะครับ ที่ผมสามารถนี่ได้นะครับ เปิดออกมาปุ๊บ เปิด นี่ แบ่งมานะครับ เอามาดูกระเป๋าภายในกระเป๋า Combat Action Gear นะครับ ตัวนี้จากอเมริกานะครับ ว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับ ในกระเป๋านะครับ ผมจะเปิดจากภายนอกก่อนนะครับ เปิดจากภายนอกอุปกรณ์มีอะไรนะครับ ผมเปิดตรงนี้ก่อน อุปกรณ์ที่ผมใส่มีอะไรไฟฉายนะครับเนี่ยไฟฉาย เลเซอร์นะครับเลเซอร์เนี่ยเลเซอร์เขียวนะครับนี่นะครับ ไอ้โม่งนะครับ สำหรับไอ้โม่งเดินเข้าป่านะครับ แป้นพิมพ์สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับแป้นพิมพ์พกพาขนาดเล็กนะครับ แล้วตรงนี้ผมก็ปิดภายในนี้ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ Combat Action Gear นี่นะครับ Combat Action Gear จาก USA นะครับUnited States นะครับ เป็นกระเป๋า2 วัน 3 วันนะครับ3ซิปนะครับแล้วภายนี้ก็เปิดเข้ามาปุ๊บ นี่นะครับเปิดซิปปุ๊บ ภายในมีอะไรบ้างหมวกนะครับหมวกสำหรับเดินป่านะครับ โอเค ตรงนี้ เข็มขัดนะครับเข็มขัด กล้องถ่ายรูปนะครับกล้องถ่ายรูป นี่นะครับPower bank โซลาร์เซลล์นะครับสำหรับชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่ ลำโพงบลูทูธนะครับไว้สำหรับเปิดเพลงฟังเวลาเดินป่าในป่านะครับ กางเกงนะครับกางเกง เดินป่านะครับตัวนี้ กางเกงนะครับสำหรับใส่ เวลาเดินทาง เสื้อคอเสื้อยืดนะครับ FrankTrade นะครับเสื้อยืด FrankTrade เสื้อยืด FrankTrade นะครับ ตา FrankTrade นะครับสำหรับใส่ในป่านะครับป้องกันยุงนะครับ กางเกงนะครับกางเกง ขาสั้น สำหรับใส่เดินป่า ใส่สบายนะครับในพื้นที่เมืองร้อนนะครับกางเกง เสื้อยืด FrankTrade นะครับเสื้อยืด FrankTrade เสื้อยืด FrankTrade นะครับใส่ เที่ยวใส่เดินป่าสบายใส่สบายนะครับเหมาะสำหรับอากาศร้อนนะครับ เสื้อแขนยาว FrankTrade นะครับเสื้อแขนยาว FrankTrade นี่นะครับเสื้อแขนยาว FrankTrade ใส่เดินป่าสบายนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์พกพาขนาดเล็ก GPD นะครับนี่ พกพาขนาดเล็ก GPD ปุ๊บ เนี่ย นี่นะครับ นี่ สำหรับ ไว้เดินป่านะครับไว้เดินป่า สำหรับไว้เดินป่านะครับ ไปที่ไหนคุณก็มีคอมพิวเตอร์ใช้ ดูหนังฟังเพลงนะครับเปิดเน็ตนะครับ นี่ คอมพิวเตอร์พกพาขนาดเล็ก จอ 12 นิ้วนะครับ Surface นะครับ นี่ ด้านข้างยังมีซิปนะครับมีซิป มีซิป นี่ไฟฉายคาดหัวนะครับไฟฉายคาดหัว ไว้สำหรับคาดหัวนะครับ COB เนี่ย นี่นะครับไฟฉายคาดหัว นี่ไฟฉายพกพาขนาดเล็กนะครับพกพาขนาดเล็กสำหรับใช้ติดตั้ง แสงเวลาเดินป่านะครับ เนี่ย นี่อะไรอีก นี่เป็นมีดครีมสว่าน ครับ นี่ เป็นมีดได้ด้วยนะครับมีมีด ปุ๊บ มีกรรไกรนะครับกรรไกร มีดนะครับโอเคไว้เดินป่า ก็หมดแล้วครับ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะครับปิด นี่นะครับ อุปกรณ์เดินป่า 3 วันได้นะครับ โอเคก็ใส่ให้ท่านดูประมาณนี้นะครับ นี่นะครับกระเป๋าแพ็ค30ไปเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ด้านข้างใส่เดินป่าสบาย วิ่งนะครับ วิ่ง สบายนะครับ ของซิป3ชั้น Action Combat Action Gear